สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Chevrolet Colorado นะครับ ประมาณปี 14 นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ แต่ค่อนข้างสึกนะครับ อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจ เสียบเข้าไปได้ไม่สุดนะครับ แล้วก็ ลูกค้าบอกว่ากุญแจก็ไขไม่ได้ ไขค่อนข้างยากนะครับ ครั้งสุดท้ายก่อนจะพังก็คือไขไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการรื้อ ไส้กุญแจเบ้าสตาร์ทตัวนี้นะครับ ออกมาซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับหลังจากถอดไส้กุญแจที่สวิตช์สตาร์ทนะครับ ออกมาหาสาเหตุที่ทำให้กุญแจไขไม่ได้นะครับ ก็เกิดจากมี ตัวท่อพลาสติกนะครับ เข้าไปอุดอยู่ด้านในนะครับทำให้กุญแจเสียบไม่เข้านะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเขี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะสึกนะครับ เสียหายนะครับ ดอกกุญแจที่เคยใช้อยู่ทุกวันก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไส้กุญแจไส้ใหม่นะครับ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ดอกกุญแจก็ใช้ดอกใหม่ ไปเลยนะครับก้านกุญแจทำให้ใหม่ทุกอย่างทุกอย่างใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวประกอบรถเสร็จจะทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ประกอบ ไส้กุญแจกลับเข้าที่เดิมนะครับ กุญแจก็ใช้เป็นดอกใหม่นะครับ ดอกกุญแจเก่าที่สึกก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ทดสอบไขนะครับ ไขใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการแบบในคลิปนะครับ เสียบกุญแจไปแล้ว กุญแจไม่หมุน กุญแจไขยาก กุญแจเสียบไม่เข้านะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 นะครับ บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ